วันนี้เห็นบอกว่ารายชื่อเกสมีใครมาบ้างคะ
วันนี้ส เยอะแยะมากเลย
ครับ
สาวๆทั้งนั้นเลยด้วย
เรา
คุณอ้ำไม่มาเหรอคะคุณ
<laughs> อ่า
อ้ำ
อ้ำพัช
อ้ำอธิชาติได้ไหมครับอ๋อไม่ใช่
อออินนะคะ
อั้มพัชราภา
สารภา
อ๋ออ้ำเขาคงติดเขาบอกติดถ่ายละครครับผม
อืม
แต่ก็ร่วมแสดงความยินดีมาครับผม
ยังไงคะในรูปแบบดอกไม้
ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวต้องรอดูว่ามีดอกไม้ผมไม่ทราบ
อ่า อย่างเบสนะคะเบสมาไหมคะ
น้องเบสไม่เห็นนะครับอาจจะเห็นบอกว่าติดงานนะผมก็คือเพื่อนๆในพี่ๆน้องๆในวงการทุกคนที่เราสนิทสนมนะครับแล้วก็อยากจะเชิญเขามาเพราะมันอย่างที่บอกว่าเป็นวันสำคัญของเราจริงๆแต่ว่า เพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ว่างเงี้ยเราเข้าใจว่าเขาติดงานจริงๆครับไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าก็เขาคงจะร่วมแสดงความยินดีอาจจะไปซื้ออัลบั้มอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร
กับเบสนี่มีอะไรที่
พลอย
จริงจังพัฒนาอะไร
เขามีข่าวว่า
อ๋อ ครับข่าวว่า
ลึกซึ้งไหมคะเพราะว่า
เฝ้า
น้องเขามานั่ง
ไปเฝ้ากอง
กองอะไรอย่างงี้
เฝ้าเต้
ที่ไหนครับ
เฝ้าที่กองเต้เมื่อเต้ไปทำงานเต้ไป
กองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ไปนั่งเฝ้าที่กองคือผมถ่าย
นั่งเฝ้าอะไรเงี้ย
MV เพลงรักกันครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับแล้วเบสเป็นนางเอก MV เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องอยู่อยู่แล้วเพราะนั้นคงไม่ใช่เรื่องของการนั่งเฝ้าครับ
ก็คือแค่ร่วมงานแค่ครั้งเดียวแล้วนอกนั้นไม่มีอะไร
ใช่ครับก็เคยร่วมงานกันแค่ MV ตัวนี้นะครับแล้วก็ยังไม่เคยเจอกันแต่ก็
อืม
ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ฉันแฟนอะไร
ฉันแฟน <laughs> ไม่มีครับไม่มีเป็นน้องครับเบสเป็นน้อง
แล้วพลอยล่ะคะพลอยเชอร์
อืมอ่ะใครอีกพลอยอีก
รอยใช่ไหม
มาน
มีด้วยเหรอครับ
มี
อ๋อพลอยเนี่ยคือจริงๆต้องบอกเลยว่ากับพลอยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับรู้จักพลอยตั้งแต่อายุ14 15นะครับแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันมาตลอดเพียงแต่ว่าตอนที่ผมไปเรียนเมืองจีนก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเพียงแต่ตอนนี้พอเรามีอัลบั้มแล้วก็คือล่าสุดเราไปเจอกันที่งานงานนึงแล้วก็เลยบอกว่าเรามีงานแถลงข่าวนะพลอยเขาบอกถ้าเขาว่างเดี๋ยวเขาจะแวะมานะครับแต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้พอดีเขาติดถ่ายโฆษณาก็เลยมาไม่ได้
อืม
เป็นเพื่อนกัน
แล้วใครตัวจริงคะสรุป
ไม่มีครับโสดมากๆตอนนี้ตามหาอยู่
อืม
และไอซ์อภิษฎาล่ะ
อืม
ไอซ์อภิษฎาเนี่ยเป็นนางเอก MV ตัวแรกนะครับซึ่งถ้าไอซ์บอกว่าถ้าเกิดว่างก็จะมาเหมือนกันเพราะว่าอยากให้ไอซ์มาเพราะว่าไอซ์เป็นนางเอก MV ตัวแรกคือความทรงจำที่ทำให้เต้รู้จักกับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอซ์ได้มาเล่นก็เลยอยากเชิญไอซ์มาครับผม
เคลียร์เลยว่าไม่มีใครเป็นคนพิเศษ
ไม่มีครับไม่มีทุกคนคือเชิญในความรู้สึกที่เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็อย่างเนี้ยก้อยมาแล้วนะครับก็มาให้
อือฮึ
แสดงความยินดีก็เป็นเพื่อนกันครับผม
อืม
บางคนอาจจะมองโอ้โหหน้าหล่อตีขนาดนี้เป็นเกย์หรือเปล่าคะ
<laughs>
คือ ต้องบอกเลยไม่ได้เป็นนะครับผมชอบผู้หญิง
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เจอใครที่ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่าเราอยู่กับตัวเองและทำงานทุกวันเพราะว่าอยากให้อัลบั้มเนี่ยทุกคนซื้อไปแล้วก็ฟังได้จริงๆแล้วสามารถเก็บได้
ใช่ อือฮึ
ครับผมก็เลยตอนนี้ มุ่งมั่นกับการทำงานมากๆ
มีใครเข้าใจผิดมาจีบมั้งไหมคะคิดว่าเราเป็นประมาณนั้น
ออกหมายถึงผู้ชายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นไม่มีจีบครับส่วนมากทุกคนเข้ามาแบบน่ารักก็คือเข้ามาชอบเพลงนะชอบผลงานไม่ค่อยมีคนบอกว่า
อือฮึ
ชอบเต้แบบอย่างอื่นก็คือทุกคนจะเข้ามาเราชอบเพลงคุณนะเพลงคุณดีซึ้งฟังแล้วรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
อ่ะอย่างก้อยนิดนึงก้อยมาได้ไงคะรู้จักกัน
คือก้อยรัชวินเนี่ยต้องบอกเลย ว่าผมทำเพลงกับเขาตั้งแต่สมัย School of Lust นะครับซึ่งทำเพลงด้วยตอนมี4คนมีเจฟเต้แอร์ก้อยวันนี้น้องแอร์ก็มานะครับแล้วก้อยเนี่ยก็วันนี้ก็บอกเขาบอกว่าว่างเนี่ยจะมาร่วมงานเพราะว่าเราเคยทำอัลบั้มด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อเต้ได้มีโอกาสได้ทำอัลบั้มเดี่ยวแล้วก้อยเขาคงอยากจะมาแสดงความยินดีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ก้อยมาร่วมงานนะครับ
ไม่ได้ฉกเป้มา
ไม่มี ไม่มีครับไม่มีเป้กับเพื่อนเป้กับผมเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันรู้จักกันวันนี้เต้เขาบอกว่าถ้าว่างก็จะมาก็ไม่ว่างอีกนะครับ
ฝาก